อันนี้คือเพิ่งตื่นแต่ว่าเป็นเพิ่งตื่นที่จะเที่ยงแล้ว <laughs> แล้วทีเนี้ยก็คือในห้องอะมีอีวุ้นมะพร้าวเม็ดแมงลักอันเนี้ยซึ่งแบบชนันชอบมากเลยอะวันไหนที่แบบโหยวันเนี้ยทำงานเหนื่อยมากเลยวันนี้เครียดวันนี้เบื่อก็จะชอบกินอันเนี้ยเว้ยรู้สึกแบบสดชื่นดีนะคือมันก็หวานหวานแล้วก็มันมีความแบบหอมๆแล้วก็มีวุ้นมะพร้าวซึ่งชอบกินวุ้นมะพร้าวมากๆก็เลยเอามันมาจับรวมกันกลายเป็นแบบลาเต้เว้ยก็แบบใส่วุ้นมะพร้าวลงไปแล้วก็ใส่นมนะคะถ้าใครมีคมใส่นมแต่ชนันใช้เป็นอันนี้นะคะเอ่อบาริสต้าอัลมอนด์ซึ่งอันเนี้ยดีมากมันไม่มีกลิ่นความถั่วความอัลมอนด์เลยรสชาติคล้ายนมสุดๆไปเลยแต่ก็ยอมรับว่ายังไม่เคยเอาไปทำเป็นแบบ แบบลาเต้อาร์ตอะไรเงี้ยนะอืมแต่ว่าดีดีมากๆนะบอกเลย อันนี้เป็น plant based beverage นะคะก็ข้อดีคือกินแล้วก็ไม่ค่อยปวดมวนท้องเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ติดเอ่อสิ่งนี้มากฮะลามูนนะคะ cold brew concentrate นะคะเพราะว่าง่ายกับชีวิตสุดๆไปเลยนะเพราะว่า ช่วงนี้คือนอนเยอะอะด้วยยาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยพอผสมกันแล้วอร่อยมาก ดี ไปลองค่ะจิ้ง